หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ 45 พบปะยามวิกาล ช่วงเวลาหลังจากนั้น ฟ่านเสียนมีชีวิตอยู่อย่างสุขารมณ์ ทุกวันรับการปรนนิบัติในตึกตระกูลฟ่าน บางครั้งปลีกตัวไปยังถนนตงชวน ดูความคืบหน้าของการเปิดร้านหนังสือ พลอยสนิทสนมคุ้นเคยกับผู้จัดการแซ่เยี่ย เนื่องด้วยการเตรียมการเป็นไปอย่างราบรื่น ชุ่ยเซียนเซิ่งซึ่งเป็นชิงเข่อของตึกตระกูลฟ่านจึงกลับมาที่ข้างกายของพระกำกับดูแลทักษิณ ทุกค่ำคืน ฟ่านเสียนจะลอบไปยังราชนิเวศน์หลังนั้น พลิกข้ามกำแพงล้อมเข้าไป แต่ตอนนี้หน้าต่างของหอไม่ได้ปิดลง คุณหนูหลินจะเฝ้ารอมันอยู่ ที่แวะเวียนไปไม่ใช่เพราะเพื่อลักลอบพบปะ หากทว่าอาการป่วยของหลินหว่านเอ๋อไม่อาจยืดเยื้ออีกต่อไป ดีที่หมอหลวงได้รับการติดสินบนจากตึกพระกำกับดูแลทักษิณ ในที่สุดยอมรับว่าการรับประทานของคาวเป็นผลดีต่อสุขภาพของจินจู้ ฟ่านเสียนแวะเวียนไปเพื่อส่งอาหาร รวมทั้งยาเม็ดที่ตนเองปรุงขึ้น เนื่องเพราะกลัวว่าจะขัดกับยาที่หมอหลวงจ่ายให้ จึงใช้ยาอ่อน นอกจากนี้ยังพกอาหารการกินเพื่อตอบสนองความอยากของคู่หมั้นหมาย ซึ่งนับวันมีแต่จะตะกละขึ้น ผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ร่างกายของหลินหว่านเอ๋อมีเลือดมีเนื้อกว่าเดิม ใบหน้าก็แดงอิ่มเอิบ สองข้างแก้มกลมป้อมขึ้นมา หลินหว่านเอ๋อนึกกลัดกลุ้มกังวล ฟ่านเสียนกลับบังเกิดความตื่นเต้นยินดี หวนนึกถึงหลังแต่งงาน ตนเองยังไม่ใช่สามารถบีบเค้นหญิงสาวที่อ้วนท้วนดุจทารกแรกเกิดได้ทุกวันคืน การรักษาการของราชนิเวศน์ค่อนข้างหลวมคลาย บวกกับฟ่านเสียนอาศัยวิชาปีนหน้าผาที่อ่าวต้านโจวปีนกำแพงเข้ามา กลับไม่ถูกผู้คนพบเห็น แต่โรคของหลินหว่านเอ๋อยังไม่หายขาด ฟ่านเสียนเห็นว่า รอจนเฟยเจี๋ยกลับมาแล้วค่อยว่ากล่าว หาไม่หลังแต่งงานหาทางออกจากมหานคร ตระกูลฟ่านมีบ้านพักร้อนอยู่บนเขาชังซาน เหมาะกับการพักฟื้นยิ่ง ผลจากการพบปะยามวิกาล คู่หมั้นหมายทั้งคู่เพิ่มความสนิทสนมคุ้นเคยกว่าเดิม นับตั้งแต่แรกประสบพักตร์ที่ศาลเจ้าชิ่ง ทั้งสองพบว่าอีกฝ่ายมีส่วนคล้ายเหมือนกับตนเอง บางทีอาจจะเป็นรูปโฉม หรือบางทีเป็นบุคลิกภาพ หรืออาจบางทีเป็นมุมมองต่อวัตถุเรื่องราว ช่วยให้ฟ่านเสียนซึ่งบังเกิดความรักครั้งแรก และหลินหว่านเอ๋อที่เกิดจากความดื่มด่ำจากการจับมือถือแขน เปลี่ยนจากบุรุษสตรีที่แปลกหน้า กลับกลายเป็นมองปราดเดียวก็ทราบว่าอีกฝ่ายคิดอะไร ยามนั้นหลินหว่านเอ๋อกล่าวถามว่า ท่านใช้ควันหอมมอมเมาซือฉีหลับไหล พอเวลานานเข้าคงไม่มีปัญหากระมัง ฟ่านเสียนปลอบโยนว่า ครั้งแรกที่มาก็บอกแล้วว่าควันหอมนี้จะส่งผลดีต่อร่างกายผู้คน หลินหว่านเอ๋อนึกถึงครั้งแรกที่มันงัดแงะหน้าต่างเข้ามา อดหัวเราะคิกไม่ได้ กล่าวว่า หากว่าตอนนั้นยึดถือท่านเป็นโจรปล้นสวาทลงมือฆ่าทิ้ง ท่านจะทำยังไง ฟ่านเสียนกุมมือนางไว้ กล่าวว่า อี้เฉิน มีเรื่องบางประการต้องให้ท่านล่วงรู้ หลินหว่านเอ๋อได้ยินมันเรียกชื่อเล่นตัวเอง ต้องบังเกิดความเอียงอายอยู่บ้าง กล่าวว่า เรื่องอันใด ฟ่านเสียนหัวเราะฮิฮะกล่าวว่า ข้าพเจ้าฝึกวิชากับบุคคลอันร้ายกาจตั้งแต่เล็ก ดังนั้นไม่ใช่กวีอันใด กลับคล้ายเป็นนักบู๊ผู้หนึ่ง หลินหว่านเอ๋อทอดถอนใจกล่าวว่า ทราบแล้ว หากไม่ใช่นักบู๊ไหนเลยทุบตีบุตรชายของขุนนางสังสู้จนกลายเป็นเรื่องครึกโครม ตอนนี้ออกจากมหานครไม่ได้ กล่าวไปคดีที่ฟ่านเสียนทำร้ายกัวเป่าคุ้นยังไม่มีข้อยุติ ทั้งสองฝ่ายมีกำลังคู่คี่ก้ำกึ่งกัน สำนักว่าการมหานครจึงยกธงขาวโอนคดีให้กับกรมราชทัณฑ์ โดยให้เหตุผลว่ารูปคดีซับซ้อน ยากแก่การตัดสิน ซึ่งความจริงคดีนี้ไม่ซับซ้อนอันใด หากคิดนำสืบจริงๆ เพียงจับตัวองครักษ์ที่ติดตามฟ่านเสียนมาลงทัณฑ์ทรมาน ไม่ว่าอันใดก็ทราบกระจ่าง ปัญหาอยู่ที่ทั้งสองตระกูลล้วนมีเบื้องหลังไม่ธรรมดา รูปคดีจึงกลับกลายเป็นซับซ้อนขึ้นมา เมื่อคดีถูกโอนมาที่กรมราชทัณฑ์ ถึงรอบกรมราชทัณฑ์ปวดเศียรเวียนเกล้า ตอนนี้คิดขอให้ในวังมีพระบัญชาให้สำนักตรวจสอบสะสางคดี ถึงแม้ว่าคดีเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของมหานครไม่อยู่ในขอบเขตความรับผิดชอบของสำนักตรวจสอบ แต่เนื่องด้วยทั้งสองฝ่ายล้วนเป็นขุนนาง สำนักตรวจสอบมีหน้าที่ควบคุมขุนนาง ดังนั้นยังพอนับได้ ดังนั้นตระกูลกัวรอให้สำนักตรวจสอบเริ่มไต่สวน หารู้ไม่ว่าฟ่านเสียนก็รอวันนั้น มันถือป้ายประจำตัวที่เฟยเจี๋ยทิ้งให้กับตนเอง หากลัวเหล่าภูตร้ายของสำนักตรวจสอบไม่ ฟ่านเสียนใช้ความคิดใคร่ครวญ จากนั้นปลอบโยนหลินหว่านเอ๋อว่า เรื่องนี้ไม่เป็นไร อีกไม่กี่วันจะสงบลง พลันฉุกคิดว่าเมื่อ4 ปีก่อน มารดาของหญิงสาวที่เบื้องหน้าเคยคิดฆ่าตนเอง อดขมวดคิ้วเข้าหากันไม่ได้ หลินหว่านเอ๋อเป็นหญิงสาวที่ฉลาดหลักแหลม พอเห็นสีหน้ามันจึงถามว่า ระหว่างนี้ใช่มีปัญหาอันใดหรือไม่ ฟ่านเสียนมองดูขนมวงพักของนาง ทอดถอนใจกล่าวว่า หากว่าภายหน้า ข้าพเจ้ากับจางกงจู้มีปัญหาอันใด ข้าพเจ้าหวั่นวิตกว่าท่านจะเศร้าเสียใจ หลินหว่านเอ๋อยิ้ม พลางกล่าวว่า เหตุใดจึงนึกถึงเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น หว่านเอ๋อเจ็บป่วยตั้งแต่เล็ก คล้ายกับคอยนับวันเวลา ไม่ทราบว่าจะจากโลกนี้ไปเมื่อใด ดังนั้นข้าพเจ้าไม่นึกถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ฟ่านเสียนทอดถอนใจ โอบรั้งนางเข้ามาในอ้อมกอด สูดดมกลิ่นหอมจากเรือนผมของนางอย่างเคลิบเคลิ้ม หว่านเอ๋อ ร่างของท่านนุ่มนิ่มยิ่ง ท่าน ที่ท่านลูบคลำเป็นหมอนที่ท่านพกนำมา ฟ่านเสียนชมชอบความรู้สึกที่ลอบเข้าห้องส่วนตัวของหญิงสาวยามวิกาล นี่คล้ายกับการลักลอบพบปะ แต่เป็นการลักลอบพบปะที่ไม่มีความกดดันทางจิตใจ หากว่าเป็นไปได้ มันต้องการให้วันเวลาเช่นนี้ยืดยาวกว่านี้ อย่างน้อยก่อนแต่งงานอย่าได้เกิดเรื่องราวรบกวนตนเอง จนใจที่เรื่องราวไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ชีวิตอันสงบสุขต้องมีวันยุติ เที่ยงวันนี้ ซื่อจื่อของจิ้งอ๋องโดยสารรถม้ามาถึงตึกตระกูลฟ่าน นางหลิวซื่อรีบรุดออกมาต้อนรับ ชักนำมันมาดื่มน้ำชาที่ห้องโถง หลี่หงเฉิงรออยู่ครู่หนึ่ง คนยังไม่ออกมา ต้องยิ้มเยาะตัวเอง ครุ่นคิดว่า คุณชายฟ่านผู้นี้วางก้ามนัก ทอดตาทั่วขุนนางทั้งบู๊และบุ๋น มีคนที่มีคุณสมบัติให้ตนเองนั่งรอเพียงไม่กี่คน ขณะครุ่นคิด ฟ่านเสียนส่งเสียงร้องมาแต่ไกล ทางหนึ่งคารวะ ทางหนึ่งสาวเท้าเข้ามา มันกลับไม่มีเจตนาให้ซื่อจื่อของจิ้งอ๋องรอคอย เพียงก่อนหน้านี้กำลังหารือเรื่องการเปิดร้านหนังสือกับผู้จัดการเยี่ยตึกชิ่งหวี่ถัง จึงเสียเวลาไป ชายหนุ่มทั้งสองนั่งเคียงคู่โดยกั้นด้วยโต๊ะเตี้ยตัวหนึ่ง จิบน้ำชาเล็กน้อย จากนั้นเริ่มสนทนากัน ผู้ที่เอ่ยปากก่อนย่อมเป็นฟ่านเสียน มันสมควรแสดงความขอบคุณต่อเหตุการณ์ในคืนนั้น หลี่หงเฉิงยิ้มพลางกล่าวว่า ตอนนั้นข้าพเจ้าครุ่นคิด พวกเราเพิ่งรู้จักกันไม่กี่วัน ท่านไฉนยินยอมเหมาเรือนำเที่ยวทั้งลำต้อนรับข้าพเจ้า ที่แท้ในใจมีความคิดเช่นนี้ แต่ว่าไม่เป็นไร ในรายชื่อบุคคลของไท่จื่อ กั๋วเป่าคุ้นจัดอยู่ชั้นปลายแถว เพียงแต่บิดาในบ้านมีความรู้อยู่บ้าง ท่านทุบตีก็ทุบตี ยังต้องอ้อมค้อมมากความ ฟ่านเสียนนึกถึงความเคลื่อนไหวในศาลของตนเอง จึงยิ้มเยาะตัวเอง กล่าวว่า นี่เนื่องเพราะไม่มีประสบการณ์ หากทราบว่าอยู่ในมหานครสามารถทุบตีคน ข้าพเจ้าคงลงมือตั้งแต่อยู่ในสวนอุทยานของวังจ้าวแล้ว หลี่หงเฉิงบังเกิดความตื่นตระหนก รีบโบกพัดจีบเดินทองในมือว่า ทำไม่ได้ หากกระทำเกินเลยไป ข้าพเจ้าไม่อาจออกหน้าค้ำประกันให้กับท่าน ฟ่านเสียนกล่าวขอบคุณอีกครา จากนั้นถามว่า ซื่อจือมาด้วยเรื่องอันใด หลี่หงเฉิงจึงกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่สมควรปิดบังท่าน องค์ชายรองความจริงคิดใช้ให้ข้าพเจ้าหลอกท่านไปพบปะ ถือเป็นการพบพานโดยบังเอิญ แต่เช่นนี้ถือว่าหลอกท่าน ดังนั้นข้าพเจ้าขอบอกกล่าวอย่างชัดแจ้งว่า วันพรุ่งนี้องค์ชายรองจัดเลี้ยงที่แม่น้ำหลิวจิ้ง เจาะจงเชิญท่านคนเดียว ส่วนเราเพียงอยู่เป็นเพื่อน ฟ่านเสียนขมวดคิ้ว กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ องค์ชายรองมีศักดิ์ฐานะสูงส่งเพียงไหน ข้าพเจ้าเป็นบัณฑิตซิ่วไฉธรรมดา ไหนเลยอยู่ในสายตาขององค์ชายรอง หลี่หงเฉิงหัวเราะฮาๆ กล่าวว่า ท่านไม่เข้าใจจริงๆ หรือว่าแสร้งเป็นโง่งม ฟ่านเสียนยิ้มอย่างกระดาก หาตอบคำไม่ หลี่หงเฉิงพบว่ารอบห้องโถงไม่มีบุคคลอื่นอีก จึงกล่าวอย่างจริงจังว่า ยังคงเป็นคำเดิม ข้าพเจ้าแรกพบท่านเกิดความยินดี จึงไม่อาจหักใจปิดบังท่าน เห็นว่าหากทำเช่นนี้ออกจะเห็นเป็นอื่นไป ท่านก็ทราบว่าฝ่าบาทแม้มีพลานามัยแข็งแรง แต่เรื่องราวไม่มีปัญหาระยะไกล ต้องมีความกังวลระยะใกล้ ดังนั้นสายตาในราชสำนักล้วนจ้องจับที่องค์ชายทั้งหลาย องค์ชายใหญ่องอาจหาญกล้า แต่นำทัพอยู่ด้านนอก ไท่จือแม้เกิดจากฮองเฮา แต่จริยะความประพฤติไม่เหมาะสม ถึงแม้วังเจ้าจิ้งอ๋องเราไม่เอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง แต่ในองค์ชายทั้งหลายเรามีการคบหากับองค์ชายรองมากกว่า ฟ่านเสียนบังเกิดความตื่นตระหนก ครุ่นคิดว่าเรื่องราวไฉนแตกต่างจากที่ตนเองคาดคิดไว้ เมื่อชาติปางก่อนอ่านนวนิยายของเอ้อเยี่ยเหอ พบว่าองค์ชายทั้งหลายกล่าววาจาซับซ้อนหลายชั้น ไม่ทิ้งพิรุธให้จับผิดได้ ไหนเลยเฉกเช่นซื่อจื่อผู้นี้ที่เปิดฉากก็บอกตรงๆ เรื่องการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทมีความผิดถึงขั้นประหารชีวิตทีเดียว หลี่หงเฉิงคล้ายพบว่าคำกล่าวของตนเองขู่ขวัญอีกฝ่าย จึงกล่าว ใช่เห็นว่าข้าพเจ้ากล่าวอย่างเปิดเผยไปหรือไม่ ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใด ความจริงแล้วข้าพเจ้าคิดดึงตัวท่านให้กับองค์ชายรอง เรื่องนี้เฉกเช่นการแต่งงาน ต้องเกิดจากความยินยอมทั้งสองฝ่าย ฟ่านเสียนงงงันวูบ มองดูดวงตาที่กระจ่างใสของซื่อจื่อ คล้ายคิดค้นหาสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน มันไม่แน่ใจว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นวิญญูชนที่ใจกระจ่างดังจันทรา หรือเป็นเสนาธิการที่ถนัดในการดึงตัวผู้คนเข้าร่วม จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าสามารถรับทราบได้หรือไม่ องค์ชายรองไฉนต้องการพบข้าพเจ้า หลี่หงเฉิงยังกล่าวอย่างเปิดอกว่า เพราะเรื่องการแต่งงานในเดือน 10ปีนี้ หากว่าท่านมีการแสดงออกที่ดี ฝ่าบาทจะมอบอำนาจในการดูแลทรัพย์สินในวังให้แก่ท่าน สำหรับกับพวกเรานี่เป็นเรื่องอันประเสริฐ ก่อนอื่นจะทราบว่าในบัญชีมีเงินทองมากน้อยเท่าใด ยังมี เราเชื่อว่าใต้เท้าซือหนันป๋อเจี๋ยดูแลกรมทะเบียนราษฎร์รัฐชิ่งมานานปี ย่อมทราบว่าเมื่อเปลี่ยนมือผู้ดูแลต้องตรวจสอบบัญชีเก่าให้ดี ไม่แน่ว่าอาจมีเรื่องน่ายินดีอย่างคาดไม่ถึง ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไป ชั่วครู่จึงกล่าว ตอนนี้ยังเร็วเกินไป การแต่งงานต้องรอถึงเดือน 10หากว่าข้าพเจ้าสามารถสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น ต้องเป็นเวลาปีหน้าหรือปีถัดไป หลี่หงเฉิงกล่าวอย่างจริงจังว่า ใช่แล้ว ดังนั้นพรุ่งนี้เพียงรับประทานอาหารกัน ถือเป็นการเลี้ยงตอบแทนของข้าพเจ้าเป็นยังไง ฟ่านเสียนยิ้ม พลางครุ่นคิดว่า เรื่องการต่อสู้ช่วงชิงระหว่างไท่จื่อกับองค์ชายรอง อย่างเร็วต้องรออีก10กว่าปีให้หลังค่อยเริ่มขึ้น ตนเองเป็นตัวละครที่ไม่สลักสำคัญก็ถูกดึงตัวเข้าร่วม คลับคล้ายกับการเป็นกบฏตั้งแต่แรก สุดท้ายมันตอบรับคำเชิญ จากนั้นจึงส่งซื่อจื่อออกจากตึก เมื่อกลับมายังห้องหนังสือของบิดา ทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ข้างโต๊ะหนังสือ ใช้ความคิดไม่หยุดยั้ง นับตั้งแต่เหตุการณ์ทุบตีกัวเป่าคุ้น ตนเองเลือกซื่อจื่อของจิ้งอ๋องเป็นเกราะกำบัง เท่ากับเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามดึงตัวเองเข้าร่วม เนื่องเพราะคิดคงอยู่ในมหานคร ตนเองต้องเลือกข้างให้ดี บิดาสามารถยืนอยู่ข้างฮ่องเต้ แต่ท่านผู้เฒ่าบอกแล้วว่า เรื่องราวหลังจากนี้เป็นเรื่องของผู้เยาว์รุ่นหลัง ฟ่านเสียนไม่แน่ว่าต้องยืนอยู่ข้างองค์ชายรอง แต่เป็นที่แน่ใจว่าต้องยืนอยู่ด้านตรงข้ามกับไท่จือ เหตุผลร่วมรัฐยิ่ง ฮองเฮาเคยคิดกำจัดฆ่าตนเอง 4 ปีให้หลังคนในวังยังคิดฆ่าตนเอง ในมหานครที่ลึกล้ำดั่งห้วงมหาสมุทร ตนเองเพียงเป็นมดเล็กๆตัวหนึ่ง มดเล็กๆตัวนี้จะปีนขึ้นต้นไม้หรือ งานเลี้ยงขององค์ชายรองยังคงจัดที่แม่น้ำหลิวจิ้ง ฟ่านเสียนพอได้ยินชื่อสถานที่ต้องฝืนยิ้มออกมา ระหว่างนี้ตนเองอยู่ร่วมกับหลินหว่านเอ๋อทุกคืน ถึงแม้จูบปากเป็นครั้งคราวแต่ไม่ได้สัมผัสทางร่างกาย นี่เป็นคู่หมั้นหมาย พอเกิดความเอียงอาย ตนเองก็ไม่สะดวกกับการรุกล้ำก้ำเกิน ได้แต่เพียงนึกถึงเรือนร่างอันอ่อนนุ่มละมุนละไมที่ตนเองเคยลูบไล้ในคืนนั้นขึ้นมา ฟ่านเสียนนึกชื่อของอีกฝ่ายออก นางเรียกว่าซื่อหลี่ลี่ อดวาบหวามใจไม่ได้ หวนนึกถึงยุคศตวรรษกลางของโอโจว มีการนำลำไส้ของสัตว์มาจัดทำเป็นถุงยางอนามัย ไม่ทราบมีวิธีใช้ยังไง จากนั้นนึกออกว่าวันขึ้นศาลสตรีนางนั้นได้เดินทางออกจากมหานคร การรักษาความสงบในมหานครเป็นไปด้วยดี นอกจากก่อนหน้านี้ตระกูลฟ่านเพิ่มชายหนุ่มที่ใช้หมัดทมิฬแล้ว ไม่มีเหตุร้ายอันใด ดังนั้นข้างรถม้าของตึกตระกูลฟ่านเพียงจัดองครักษ์สี่นาย มุ่งไปยังตัวเมืองตะวันตก หลังจากผ่านประตูหว่านชุน มาถึงถนนหนิวหลาง ซึ่งตนเองเคยวางกำลังคนไว้ ฟ่านเสียนต้องเลิกม่านหน้าต่างรถ หัวเราะออกมา ในเถิงจื่อจิงกับพวกที่เป็นองครักษ์ทั้งสี่ มีอยู่สามคนเคยผ่านเหตุการณ์ครั้งนั้น พอเห็นเส้าเหย่หัวร่อ ย่อมทราบว่ามันหัวร่ออันใด พลอยหัวร่อออกมา ถนนหนิวหลางมีบ้านเรือนไม่มากนัก กลับมีร้านรวงที่ทรุดโทรมอยู่บ้าง ดังนั้นมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า ย่านทรุดโทรม สถานที่นี้เงียบสงบยิ่ง ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ล้วนไม่มีผู้คนสัญจรอันใด เหมาะกับการปิดถนนทุบตีคนจริงๆ ฟ่านเสียนชะโงกศีรษะออกนอกหน้าต่าง มองดูใบของต้นอูถงที่ถดถอยไปยังด้านหลัง ตลอดจนแสงอาทิตย์เหนือศีรษะ ครุ่นคิดว่าอีกสักครู่พบกับองค์ชายรอง ควรวางตัวยังไง ฝ่ายตรงข้ามสมควรล่วงรู้ขุมกำลังของบิดา คงไม่ร้องขอเกินเลยอันใด อย่างมากก็ผูกสัมพันธไมตรี ปูทางสำหรับเรื่องราวใน10 กว่าปีให้หลัง ระหว่างเดินทาง หัวคิ้วพลันขมวดเข้าหากัน ไม่ทราบเพราะเหตุใด รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง คล้ายกับว่ารอบข้างมีความผิดปกติใด มันมองดูเส้นทางที่รถม้าผ่านมา ก็มีแต่ความเงียบสงบ ทันใดนั้น ฟ่านเสียนขยับจมูก สูดได้กลิ่นหวานเจือจางชนิดหนึ่ง เป็นกลิ่นขู่เหรินเจียน เป็นพิษที่สกัดจากกบ ซึ่งชาวซีหม่านนิยมฉาบบนธนู กระจายออกไป ฟ่านเสียนส่งเสียงร้องคำหนึ่ง ชิงกระโดดออกทางหน้าต่างรถ ยื่นมือตะปบคว้าองครักษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุด โดยไม่ทันชมดูว่าเป็นใคร ถึงแม้ว่ามันรับการฝึกฝนตั้งแต่เล็ก จนมีโสตประสาทอันปราดเปรียว แต่เมื่อสูดได้กลิ่นหอมประหลาดเช่นนี้ แสดงว่ามือธนูเข้าประชิดใกล้รถม้าของตนเองแล้ว การลอบสังหารที่ไม่มีวี่แววล่วงหน้ากำลังเปิดฉากขึ้น พริบตาที่มันกระโดดลงจากรถม้า หินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งถูกทุ่มออกจากในตรอก พร้อมกับเสียงลมแหวกฝ่าอากาศ ทุ่มเทใส่ตัวรถอย่างหนักหน่วง จนตัวรถกลับกลายเป็นเศษไม้ปลิวกระจายเวียนว่อน